โอ้โหแล้ว หนมโหนด กดไว้กดไว้ วี สี่ นะครับนี่ อืมใช้ดิ ใช้ดีเลยครับเนี่ย กบยางหนมโหนด วี สี่ นะครับตัวนี้เป็นกบยางตัวใหม่ค่ายกบกบกระโดดเพชรบุรีนะครับ กองตับไป เนี่ยตีมาลากใบหลิวป๊อตทำงานดีเลยนะครับเนี่ย ให้ดูนะครับเหยื่อ ขอจัดการตัวเองแป๊บนึง นี่ครับ เป็นกบยางหนมโหนด ให้สวยนะ ถูเหยื่อพอดี ให้ดูเหยื่อ ตัวขาวจั๊ว นี่ หนมโหนด วี สี่ นะครับกัดเบ็ดพริกเลย ไม่เหลียวลั่นๆเลยครับเนี่ย กัดเบ็ดพริกเลยนะครับเมื่อกี้เบ็ดอยู่นี้เลย เดี๋ยวฝากงานด้วยนะครับ นี่ดูลายพอยต์เลย โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับกบยางหนมโหนด วี สี่ ค่ายกบโดดเพชรบุรีนะครับ เจี๊ยบ